วันนี้เราประมูลอะไรอะเคล่า
มาประมูลเหลือมแพลทตินั่ม
แล้วลูซี่อะ
ลูซี่เอามาให้ดูว่าใครซื้อลูซี่ลูกของเราปีนี้เราจะแถมหมวกนี้เลย Reptile Factory
Limited Edition
ใช่แล้ว
อืมแล้วแล้วหมวกซ่าพี่วิน
ฮะแล้วเราจะใส่หมวกเหรอ
ใส่
เดี๋ยวก็เท่หรอก
อยากเท่เอาเถอะ
ไม่ไม่ไม่ต้องใส่หรอก
ไม่ได้มีสามใบ
ไม่เอางั้นหนูเอาใบนี้แหละ
ไม่ได้
ไม่ได้
อันนี้ของลูกค้าใครซื้อลูซี่เท่านั้น
เออฮะ
งั้นหนูไม่ถ่ายงั้นก็ถ่ายไปสองคนแล้วกัน
แต่ละมันไม่มีมันมีแค่สามใบ
ก็ไม่ถ่ายไง
เอาหมวกเด็ดด้วยป่ะ
ได้
เดี๋ยวหมวกอะไรก็ได้ฮะ
เออ
ไอ้หมวกเหี้ย
หูพี่วีน
สดสดใส่ดิ
ไม่เอาอ่ะ
เอาเลยใส่เลยโหเนี่ยดูดีสุดๆไม่เหมือนใครกันล่ะ
ไม่เอา
ลองก่อน
จริง
ลอง
จริง
ไม่เหมือนใครจริงๆนะ
เอาปรบมือปรบมือ
โอ้โหเฮ้ยน่ารักสุดยอด
เดี๋ยวเราจัดให้หน่อยดิ
อ่ะอ่ะ
เฮ้ยโอ้โหแต่ละเซ็กซี่สุด
โอ้โห
เนี่ยดีแล้วเนี่ยแหละ
ไม่จะเปลี่ยนกับพี่ป่ะล่ะ
ไม่เอาอันนี้ก็ได้
อ๋อ
ๆเอาเลย
โอเค
โอเคมาเริ่ม
เออเคเยอะอ่านั่นแหละหนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาประมูลงูเหลือมแพลทตินั่มกันค่ะ
ค่ะ
แล้วข้อดีของแพลทินัมเนี่ยมีอ่าดียังไงอ่ะ
ก็แพลตินัมนะคะเป็นเอาถ้าเอาไปผสมกับ normal เนี่ยก็ออกมาเป็นแพลตินัมแล้วครึ่งหนึ่งแล้วถ้าเอาแพลตินัมผสมกันเนี่ยจะได้นี่เลยสุดยอดงูงูขาวจั๊วะเหลือมลูซี่
อ๋อ
อือหือ
พี่วีน
อะไรอีกอะ
อะไรอ่ะ
ไม่เอาอ่ะหนูอยากได้ อาร์ เอฟ อ่ะ
ฮะ
ไม่เอาอ่ะ
ไม่ก็บอกมีสามใบ
ก็เมื่อกี้บอกให้เปลี่ยนให้เปลี่ยนก็ไม่เอา
เออมาดิมาเปลี่ยน
ไม่เอาไม่เปลี่ยน
เคเก็บก่อน
ไม่เอาอ่ะไม่เอาอ่ะงั้นหนูก็ไม่ถ่าย
ไม่ใช่อันนี้จะมาโปรโมทหมวกเรา
เออก็เอาหมวกมาสิ
ก็
ไม่เอามันไม่เอาเอาคำที่มี อาร์ เอฟ อ่ะ
ตามที่มีไอเอฟ
เออ
ไม่ถ้ามี อาร์ เอฟ จะถ่ายใช่ไหม
ถ่าย
ไม่ให้เปลี่ยนแล้วนะ
เออเอาที่มี อาร์ เอฟ นะงั้นหนู
ได้ได้เดี๋ยวโอเคโพกเนี่ย
โหดูหนูให้ให้หนูใส่ดีๆก็ไม่ได้หรอ
ก็มันไม่มีนี่ก็ไปตอนแรกก็ไม่ต้องใส่งอ
มี อาร์ เอฟ เว้ย
โอ้ยแต่คนแต่ก็รีบดีๆเออไม่เป็นไรไม่เป็นไรเท่แล้วโอเคเปล่า
นี่ไงมี อาร์ เอฟ แล้ว
เอาใหม่แต่เราไม่เอาแล้วรีบถ่ายเสร็จ
เออก็ได้
หนึ่งอ่ะยิ้มยิ้มหนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะเราก็จะมาประมูลเหลือมแพลตินัมกันค่ะ
ค่ะ
งูเหลือมแพลทินัมเพศผู้
ใช่
แล้วข้อดีของแพลทินัมอ่ะ
ก็เหลืองแพลตินัมเนี่ยคือสีเขาจะสว่างจะเป็นสีเหลืองสว่างแล้วถ้าเกิดเอาไปเข้ากับเอาไปผสมกับ normal เนี่ยก็จะได้ลูกมาเป็นแพลตินัมครึ่งหนึ่งแล้วถ้าเอาแพลตินัมผสมกับแพลตินัมเนี่ยจะได้เป็นนี่เลยสุดยอดเหลืองขาวเหลืองลูซี่
อืม
แล้วสำหรับใครนะคะที่ซื้อลูซี่ของเราปีนี้นี่แถมนี่เลยหมวก Limited Edition นะคะของ Reptile Factory ค่ะ
ค่ะแล้วก็จะเริ่มประมูลกันวันศุกร์นี้นะคะ แล้วก็ปิดประมูลวันพุธนี้ค่ะ เริ่มประมูลเท่าไหร่คะพี่เค
หนึ่งร้อยบาทค่ะ
แล้วเคาะเท่าไหร่คิล่ะ
ขั้นต่ำคนละหนึ่งร้อยบาทค่ะ
ค่ะ ก็อย่าลืมนะคะมาประมูลกันเยอะๆนะ แล้วถ้าเกิดว่าใครซื้อนี่ก็จะได้หมวก Limited Edition ไปเลยทำเท่าจำนวนงู
ใช่ ก็สำหรับคนที่อยากได้หมวกนะ แต่ว่าเป็นรุ่นอื่นก็ใครมาซื้อลูกปีนี้ของเราก็จะแถมหมวกเป็นหมวกรุ่นอื่นด้วยอ่า
ค่ะ มาประมูลกันเยอะๆนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ